ครับอ่ะ
รู้สึกตัวเสียก่อน ไม่ใช่
<laughs> โอ้ยถึงรู้สึกแค่ไหนมันลากล้อมาจากพูด
อ่ารู้สึกตัวก่อนไม่ใช่รู้สึกตัวและสายเสียแล้วนะอันนี้ไม่สายนะครับรู้ก่อน
เป็น โอ้
ยังไม่สาย
โอ้โอ้ยอันนี้ยังไม่สายเนาะโอ้ย ถ้านั้นมันจะ ดีมากเลยนู่นลากล้อมา สองร้อยเมตรผล
นี่น็อตตัวนี้น็อตตัวนี้
นี่นะครับ เอฟ ซี อ่ะมาดูครับเอฟ
เอามาหมุนใส่
ซี ที่มันหลุดนะครับ
อืม
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนี่
เบิ่งคักๆโลดเออ
นี่นะครับ เอฟ ซี นี่ นี่ อันนี้มันหลุดนะครับ เอฟ ซี โอ้ยเกือบเกือบครับเกือบลงคลอง
อะไรรถมีอะไร
นะครับ
คนหาอะไรยาก
นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงหว่าก็จะใส่แล้วก็จะกลับแล้วครับ เอฟ ซี เพราะว่า เดี๋ยวรับน้องตองไม่ทัน ครับ อ่านี่นะครับ เอฟ ซี อ๋อ นี่นะครับ
หันเอาบอลเลอร์เราเอาสร้างไปสอนฤาษีนี่
โอ้บอแล้วเฮาหันนะเลย
หันเอารถ
อ่าครับ <laughs> โอ้
รถเก่า หมุนออกแล้วเอาขึ้นไปเก็บ
เออเอาเงินไปเก็บเดี๋ยวมันจะเลยเอ้ย เดี๋ยวกุญแจก็ไม่รู้เบอร์ไหนนะ เอฟ ซี เอ้ย
อืม
โอ้ยิ่งยิ่งรีบอยู่
อืมเบอร์ เบอร์สิบเจ็ดพูนละ
เนี่ย
เบอร์สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดบ่ สิบเจ็ดยันสิบเก้าคนอยู่ สิบเก้า
อืม
โอ้เบอร์สิบเก้าคนนะ
บ่เป็นหยังดอกเขามีอะไรอยู่
<laughs> ดีนะที่ค่อยมีเอาลงไว้เลย
ต้องเก็บ ว้าย กันนั่นนี่มันฮอดเอาไม้ใส่ไปน้ำรถน้ำ
อืม
เป็นหยังจังให้ใส่ เวลานั้นนี่มาห้องงัดขึ้น
อืม
ผู้ด่ามันตื้นๆเลย
ว้ายเพิ่งอะไร <laughs> หงายหลัง โอ้
แต่ว่าเป็นหยังดอกว่ามันปลาไหล
ง่าย
เพราะมันละค่ำได้
<laughs> โอ้ย มีเนี้ยแล้วบางทีก้อนหินเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
รถเห่าหรือวะ
เอาแม่นบ่
เนี่ย
โอ้รถหนูเนาะ เดี๋ยวว่ารถผู้ใด
เป็นจั่งใด
ลูกหมากหลุด
ไม่
ถ้ามัวลงนี่
โอ้ย
จังไดสัก
ลากล้อมาโทนก็ โอ้ หมดปืนว่าเบรกเห็นยังมันบ่ได้เบรก
ตัวก็เลยเบรกขึ้นหยังรถได้เบรกขึ้นหยังสะดอกว่ะ
เป็นจังไดบาดเท่านี้
โอ้ยละมังเอาอันตัวเก่ามันนี่ก่อน
อันน่ะอยู่ทางในน่ะมันหลุด
ขนาดเปลี่ยนมาใหม่ๆแม้ยังน็อตหลุด
บ่ฮอดได้บ่ได้บุญน้ำเขาละมันมื้ออื่นพุ่นล่ะ
แล้วเดี๋ยวแห่แล้วแล้ว บ่พอทั้งคนมันขึ้นสัตว์
เอาคีมบิดบ่ได้บ่
งานเขารถลุงวางลูกหมากมันหลุดบ่
นั่นแหละซองมึงน่ะ
ครับ
ก้อนหัวปูสาดนั่นแหละ ซองมึงดู
นู่น
ทั้งหัวแล้วละ
หัวนี่นะ
ในล้อแล้วล่ะเออนั่นแหละเห็นบ่หูมันน่ะ
แม่น
เอาตัวนี้ไปคัดบ่
เอาตัวนั้นไปเสียบขึ้นละบาดนี้
เอาตัวมันขาดมันบอกโดนเอาละไป
หลุด
หลุดไปเฮียถึงใจแล้วเนาะ
เจ้าแล้ว
น็อตกระจักเฮียใส่บาดนี้
แล้วรู้สึกว่าขับมาเอ้ารถคือซ้าย
นี่ดินี่ดิ
ได้แล้วบ่
กำลังเอาอยู่นี่
ดีอยู่ที่มีเหรียญร้อยเหรียญแปดสิบหนึ่ง โอ้ยเห็นเหรียญร้อยก็เลยไปแล้ว
โอ้สูงเติบอยู่นี่ก็ได้
โอ้ย ไปทางได้แล้ว
ดีที่มีได้รถพร้อมนะ
ใครจะเครือหลายแถวนี่
ไปเฮ็ดร้านได้ล่ะ
โอ้ยร้านอันนี้แหละร้าน มัน เขาเรียกว่า
พอดีเลย
อืมเดี๋ยวจะไปให้มันเบิ่ง
ว่า
จะเอาเงินซื้อบ่
สงสัยมันลืมใส่อันนั้น
ลืมเนี่ยมันหลายอันนั่นแหละคือว่าน่ะ
อย่ามันลืมใส่อันเทิงเฝ้านะ
อืออืออือ
ไปไป เป่าเครือใหม่เนาะ
โอ้ย
ผมยังไปอยู่
ขอ
คือบ่ขาด
จังหวะ
ขอเอาดีกว่า
อืม ทางเตะมัน
ส่วนนี้ มันมีก้อนบ่
ขอนได้
แนวเป็นตะตีง่ายๆในจังหน่อยนะ ไอ้โพดจัง ใช่นะ เฮ็ดขอเงินซื่อๆบ่ช่าง
โอ้ยไว้ว่างยาเดียววะว่า
สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ
แห้งแล้วขี่ทางไกลไปแห้งๆเนาะ
โอ้ย
ถนน
เดี๋ยวไปแถวรถหลายเถอะ ตายเขาเนาะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว ไปดึง หลุดแล้วฮะ แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีพลาดสิ ตีใส่มันดิ
มันน็อตมัน โอ้ยคนละ โอ้ยนอนอันนี้ก็คือแข็งแถวบ้าน
ว้าย
อืม กดมันถึงก่อน
ตัวนี้กูมีบ่
ทางนี้
อืม
ขออีกครั้งนึง ให้มันคอนก่อน สิบเก้า ได้บ่
บ่ได้ตัวคัดบ่ เอาเอาเลย
มันมีแหงโห
มันติดนี่เสียบเขานี่เด้เสียบกับหูมันนี่เอานี่ก็ได้ตัวนี้ มันมันดีดใส่ข่อยเท่านั้นแหละ
จับเลยเหรอจับอยู่เอาลูก
เอาเลยเด้อเอา โอ้โธ่
เงินเถอะ จักชิ้นเลือดหนอดจนเขาหั่นเอาเอาไปทิ่มบ่ เนี่ยไว้คือ
ตัวนี้ก็บ่มี เจ๋ เห็นความแปรอยู่บ่
มาทาง
เห็นความแปร เอาไปเท่านั้นนะ
ตัวนี้ไม่ได้ป่ะตัวนี้ให้ตัวนี้
อืม มันอันเดียวกันอยู่บ่มันทำมันรู้สันนะ
เหลืออยู่นะ
อืม
มันเหลืออยู่
โอ้ มันเชื่อมติด
ปล่อยลงทีเลย อ่ะ
นี่ไดบ่ได้หยอดน้ำมันเครื่องบ่
เดี๋ยวก็
โอ้ยน้ำมันเครื่องก็บ่มาหยอด เบิ่งเอาสงสัยบ่ได้ขี่แล้วมัน
โอ้ยได้
เอาน็อตตัวนั้นบ่ได้นี่
ไงตัวนี้ก็เบิ้งเนี้ยคือมันใหญ่คำเดียวอยู่เบิ้ง มันก็จะเอาตัวนี้แล้วแต่ว่ามัน แน่นแต่
มันละแน่นแล้วผมมันบ่พอน้ำมันเครื่องก็เถอะ
เออ
ช่วงนี้ก็บ่มีแนวคายผม เอา เออ
ได้บ่
หลุดแล้ว สวย
ความสามารถของคน
บ่ฮอด แห่กฐินจอยเนาะ
เอ้ยเท่านี้ละ
โอ้ยว่า วาสนาสิบ่ได้บุญนำว่าเจ้า
เท่านี้ละบุญ
โอ้ยดีอยู่
มีเจ้าบุญบ่พาลงไปนอนเล้ย
โอ ย
เบิ่งครับพี่น้องวาสนาสิบ่ได้บุญนำเขาเจ้า เกือบได้ไปเฝ้าพระอินทร์เนาะ
เหม็น
ขี่มาแห้งแล้วพอแห้งแล้วเจ้า
โอ้ ว่าเราเอาร้อยเจ็ดก้อนแล้วทางตรงแล้ว
โอ้ยล้อไปยังคือเป็นแนวนี้วะโอ้ยเบรกให้หยังเห็นหยังเบรกตัวมันยังบ่รู้เรื่อง
จักจักสิพุ่มได้แล้วเนาะ
โอ้
เออ
ผู้ลากล้อมาแต่คุณได้
เกือบไปแล้วนะครับพี่น้องเกือบไปแล้วใครแต่เพิ่นบ่ขี่แห้งยังวะ ขี่แห้งนี่โอ้โธ
ว่าเห็นขี้ฮอดร้อยย่านอยู่อันนี้แค่แปดสิบเฉยๆ
อืม
นั่น รถลากก็มาแล้วเพิ่นบาดนี้
โอ้บ่ยากได้แล้วอันนี้
ผู้ใดโทรแจ้งให้ล่ะ
หืมเขาลากรถไปเมื่อกี้
อ๋อเขามาเห็นเขารถอันนั้นบ่ ใส่เบิ่งดูนี่ มีรถลากมาพร้อมได้พี่น้องเลยเขาเจ้าเห็นแล้วเนาะเขาเจ้าก็เลย สิมาซอยแล้วมั้งเถอะ
นี่ละอยู่นี่ละ
ต้องการความช่วยเหลือ มันตีใส่กันบ่สลักมันใส่กันบ่หรือคันน็อตก่อน
ลูกมากรุด
ดีครับผม
ทำเองบอก
แม่นครับ เอาน็อตตัวเก่ามันใส่ลูกหมากมันหลุดครับ
เมื่อวานนี่ก็คันนึงวันเนี่ยอยู่ว่าวัดพุทธเทียน
ครับ
ลูกหมากรุด
เขาลืมใส่สลักมันอยู่สงสัย
เออแน่นอน
เขาลืมใส่สลัก
ใครอยู่ดอก
สลักล็อกล่ะ ไม่ใช่ครับในทรง
เอารถ บ้านเราเทียน
โอ้
โอ้รถสีแดงนะผมเห็น
โอเคครับผม
เออคันบ่ได้ก็ได้ต่อคักๆแล้ว
ขอบคุณครับ
<laughs> ว่าโอ้ได้งานดีเนาะ
ตกใจมั้ยเหรอ ลางล้อตา
บ่ต้องไปใส่มื้อนี้เมื่อ
เออเมื่อแล้วเมื่อรับมือสองกันแล้ว
หมากรุด เกือบได้ไปเผาพระอินทร์
โอ้ ยเนาะ เดี๋ยวไปล่องข้างทางตัวนี้เจ้า
บ่ฮู้จักได้ว่าแม่นเพิ่นเบรกรถได้บ่รู้เรื่องเลย ไปเรียบร้อยละ
โอ้ย
รถก็จะมาสอบให้เราบ่
เออกำลังใส่
เออ
ลงลงไสนี่
เออ
บ่ลองแล้วมันแจ้งว่าได้พูดแล้ว นึกว่าเพิ่นเบรกรถซะดอก ได้แล้วละ เรียบร้อยแล้วล่ะ
นี่มันรสหวานจะบอกไม่ได้
เดี๋ยวละลาย
เจ้าเจ้าเป็นหยังเจ้า
เดี๋ยว
ก็เป็นหยังรถเจ้า
น็อตหลุด
ล่องไหมบ่อะไรเอานั่นแบบมันนี่
อืม
เสี่ยวไส้บ่มันนี่
น็อตหลุด ครับเอาใส่ครับ
เอาน็อตขันน็อตตัวนี้ไปใช้ตัวนั้น พอดีมีพอดี
มีของเก่ามันบ่
เออ
ของเก่า
มัน
โอเคโอเคโอเค
มันเปลี่ยนไหมสงสัยเขาเริ่มใส่สลัก
ได้เลยละขอบใจหลายๆ
เขาเริ่มใส่สลักนะ
<laughs>
โอ้ย
รถเจ้านี่อันตรายเลยนะ
โอ้ สงสัยเทวดาผมว่าเอาคลิปสักวันสักไฟมันจะได้คลิปหลายก็ว่า
โอ้ย จักที่เดียวหูมันบาดนี่
โอ้ยัง
หูมันซื้อสลักมันนักบาด
มันเขาแล้วบ่ หาแง่รูปๆเห็นแล้วบ่แนวใส่ใส่เข้าไปโลด
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งก่อน
นี่แหละสำคัญมันสิลงเขานี่แหละจื้อไว้เด้อ
โอ้ย
สำคัญที่สุด วันนั้นเพิ่นมันยังเหยียบอันร้อย เก้าร้อยสามสิบดูโอ้ย
โอ้ย
เกินไป อันนี้ก็ยังบ่กล้าขี่
จังหวะเปลี่ยนมาใหม่พัดยังเป็นอันนี้
บ่เป็นหยังดอก มันก็ธรรมดามันก็ต้องพลาด เพราะว่าเป็นหยัง เฮาเฝ้า เข้าใจแล้วบ่
อืม
เฮาเฝ้าอยากได้รถไปใช้
เห็นบ่
ช่างก็เลยทั้งรถรถเรื่อยๆอันนั้นนั่นเลยแหละก็ระวัง
เฮากัดเท้าน้ำเฮาเนาะ
บ่เป็นหยังดอกอันนี้ซ้ำนี่
สิได้แล้ว หืมอยู่นี่ไปสิเลยค่ะ
แม่นหยัง
สลักมันนี่
โอ้ยจักแล้วเอาไปไว้เลยได้อันนั้นก็ได้
ไม่ได้เก็บบ่นี่
อืม อ่าเบิ่ง
โอ้ยก็ยังไม่ได้ไป ตามโมแล้ว
ติดอยู่บ่อยู่หันได้ติดอยู่บ่
ฮะ เอ้าคือว่าปะไว้นี่
บ่ได้คลาแค่แรดเอาไปถือไปบ่ทางในเบิ่งตัวหันเด้เหยียดแค่แรดอยู่มันบ่แม่นบ่
เสียดาย
หันดี
ไหน
หันดี เห็นแล้วบ่
โอ้ <laughs>
โอ้อันนี้ก็ยังบ่ได้เท่าก็ยังลืมหน้าลืมหลังเลยฮอดละพิษกัน
โอ้
โอ้
ว้ายคือบ่ได้ไปนะเพราะว่าอีกแล้ว
อืม
ตอกเข้าไป เบิ่งได้เลยเหยียบขาหัก
เชื่อเลยเนาะ โอ้ยเยี่ยมละเยียบกับบ๊อบเลย
รถเหยียบขาหักแล้วบ่เนี่ย
มาเสืองครับ
เขามีอย่างเบิ่งแน่เนาะ แรง เขาเจ้าเฮ็ดหยังบ่อยู่ในรถเขาเจ้าเฮ็ดอ้อยบ่หรือแนวใดตัดอ้อยบ่ รถตู้ได้จอดอยู่นี่
อยู่ไส
หีบเก็บอาวุธ
เดี๋ยว โอ้เขาลืมใส่ฉลากให้นี่ล่ะ
เออหูจักแม่นแล้วล่ะ เพอเพอนอดจักขันบ่ขันมันเฝ้าล่ะ
เออ อ่านอยู่นะ พอก็ไม่ได้ตรวจไม่ได้เช็ค
เฝ้าน้ำคน เอามือแรงมันมีหมอลำเนี่ยเนาะมือแรง
ยังยังเยอะมากหมอลำเยอะมาก โอ้ย ได้เอาได้ได้เอารถหึน
ขึ้นไปหยังจะละขี้ดอก
ได้ ฮะเดี๋ยวขี่มือบ่ ขี่
มึงยังเอาขึ้นก็ขึ้น
เออเยอะเอาขึ้นมันแล้ว สักโมงแล้วท่านอยู่บ่
โอ้ยเกือบล้อดุด คันทรงว่าอันนี้ยังก็ลูกมาก
เอานะครับนี่ก็ใส่ครับลูกมากรุด เขาลืมใส่อัน อันสลักมันแหละ อ่า นะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับซี ใส่เสร็จแล้วนะครับ